องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร มีทิศทางและขอบเขตของการพัฒนาระยะยาว เพื่อให้บรรลุประโยชน์แก่องค์กรและประชาชนในจังหวัดกำแพงเพชร แบ่งเป็นภารกิจด้านต่างๆจำนวน 7 ด้าน โดยในปีงบประมาณปีพุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา ได้มีการดำเนินงานตามภารกิจ 7 ด้านดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยการพัฒนาซ่อมแซม ปรับปรุง และพัฒนาผิวจราจรถนนลูกรังที่เสียหาย ให้สามารถสัญจรไปมาได้โดยสะดวก และแจกจ่ายน้ำอุปโภค บริโภค ขุดลอกคูคลองและสระน้ำ กำจัดวัชพืช ผักตบชวา ทำคันกั้นน้ำ ซ่อมแซมฝาย เพื่อระบายน้ำและเป็นการป้องกันการเกิดน้ำท่วมขัง น้ำป่าไหลหลาก และตัดต้นไม้ที่กีดขวางทางจราจรทางบก และจราจรทางน้ำ ซึ่งสำนักช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบ ด้านที่ 2 ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มีการดำเนินการดังนี้ ส่งเสริมการศึกษา โดยจัดให้มีโครงการมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนในจังหวัดกำแพงเพชร ให้ได้รับการศึกษาสูงสุด แก่นักเรียนนักศึกษา เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับค่าเล่าเรียน ในหลักสูตรระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือ ปวส และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า ซึ่งเป็นผู้ด้อยโอกาสและขาดโอกาสที่จะเข้าถึงบริการภาครัฐ ไม่สามารถดำรงชีวิตได้เท่าเทียมกับผู้อื่นได้อย่างต่อเนื่อง ดำเนินงานโครงการสนับสนุนงบประมาณเงินอุดหนุนด้านการศึกษา ประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช 2568 ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 และเขต 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร และโรงเรียนในสังกัดวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร วิทยาลัยสารพัดช่างกำแพงเพชร วิทยาลัยการอาชีพขานุวรลักษบุรี รวมทั้งสิ้น 480 โครงการ งบประมาณรวมทั้งสิ้น 130,819,300 บาท จัดให้มีโครงการประกวดการแข่งขันทักษะทางวิชาการและวงดนตรี การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างความรู้ และพัฒนาศักยภาพของครูและนักเรียน ทั้งในระบบและนอกระบบการศึกษาในจังหวัดกำแพงเพชร ให้มีความรู้ความสามารถ และสามารถนำไปพัฒนาตนเองได้อย่างยั่งยืน การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ มุ่งหวังให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถด้านวิชาการ พร้อมทั้งเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี โดยจัดให้มีการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีพุทธศักราช 2568 เมื่อวันที่ 5-6 กรกฎาคม 2568 เพื่อเป็นการส่งเสริมสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามให้อยู่คู่สืบไป จัดให้มีพิธีเปิดงานถนนสายวัฒนธรรม ย้อนรอยตำนานท้าวแสนปม ภายใต้โครงการส่งเสริมอัตลักษณ์ วัฒนธรรมและประเพณีเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ในชื่อกิจกรรม ตามรอยเสด็จประพาสต้นพระพุทธเจ้าหลวง ณ เมืองไตรตรึง เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2568 ณ วัดวังพระธาตุ หรือวัดท้าวแสนปม ตำบลไตรตรึง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร สนับสนุนงบประมาณการจัดงานประเพณีนพพระเล่นเพลงประจำปีพุทธศักราช 2568 และสนับสนุนงบประมาณการจัดงานประเพณีสารทไทย กล้วยไข่และของดีเมืองกำแพง ปีพุทธศักราช 2568 ด้านที่ 3 ด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต ในปีงบประมาณปีพุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรได้ดำเนินการดังนี้ จัดให้มีโครงการส่งเสริมอาชีพแก่ประชาชนในเขตจังหวัดกำแพงเพชร เพิ่มทางเลือกการประกอบอาชีพ สร้างรายได้สู่ชุมชน งานส่งเสริมการประกอบอาชีพของประชาชน เป็นอีกหนึ่งภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ก่อให้เกิดรายได้ สร้างอาชีพ สร้างงาน เป็นกระบวนการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อสร้างชุมชนให้เข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ ภายใต้การดำเนินงานกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดกำแพงเพชร โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร สนับสนุนงบประมาณจัดสภาพแวดล้อม หรือบริการขั้นพื้นฐานสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง โดยร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ บูรณาการการทำงานร่วมกับโรงพยาบาลกำแพงเพชร ดำเนินโครงการพาหมอไปหาประชาชน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ที่มีการจัดตั้งคลินิกหมอครอบครัวขึ้นตามพระราชบัญญัติสุขภาพปฐมภูมิปีพุทธศักราช 2562 โดยใช้หลักการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้มีประสิทธิภาพ มีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวทุกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และทีมสหวิชาชีพประกอบด้วย ทันตกรรม เภสัชกร พยาบาล นักกายภาพบำบัด เป็นการเพิ่มโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ได้เข้าถึงการบริการทางการแพทย์เฉพาะทาง ให้ได้รับการบริการแบบใกล้บ้าน ใกล้ใจ ได้รับการตรวจโรคทั่วไป ได้รับยา ได้รับการเจาะเลือดใกล้บ้าน ได้บริการทางทันตกรรม ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาโรงพยาบาล และช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลได้อีกทางหนึ่งด้วย จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ โคกหนองนาโมเดล สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ณ ศูนย์การเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลมหาชัย อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร ด้านที่ 4 ด้านการจัดระเบียบชุมชนสังคมและเสริมสร้างความปลอดภัย โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จะบูรณาการการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วน ในการจัดระเบียบชุมชน สังคม และเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ภัยพิบัติทางธรรมชาติ การส่งเสริมและการพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือในการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย ส่งเสริมสนับสนุน การจัดกิจกรรมเพื่อความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ โดยดำเนินการดังนี้ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชร และภาคีเครือข่าย จัดให้มีการแข่งขันฟุตซอลเยาวชน SDN ฟุตซอลโนแอลคัพ 2025 Enterprise by Thai PBS ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อนกันมันโนแอล ไม่ดื่ม ไม่สูบ ไม่เสพ ไม่พนัน จัดให้มีการฝึกอบรมเพิ่มทักษะให้แก่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเพื่อรับมืออัคคีภัยและภัยพิบัติในอาคารสูง พร้อมฝึกปฏิบัติจริง ด้านการดับเพลิงและกู้ภัยในอาคารสูง ระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 กรกฎาคม 2568 จัดโครงการพัฒนาทักษะการใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ต่อสังคม ประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้สามารถรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ โดยเลือกรับและใช้ประโยชน์จากสื่อออนไลน์ได้อย่างเหมาะสม ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ดำเนินการอบรมเมื่อระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2568 สนับสนุนงบประมาณให้กับ To be Number One จังหวัดกำแพงเพชร ในการจัดกิจกรรมด้านต่างๆ จัดโครงการพัฒนาศักยภาพสตรีและเสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ 2568 และจัดอบรมเยาวชนในโครงการต้นกล้าประชาธิปไตย พร้อมเวทีประกวดนวัตกรรมปีพุทธศักราช 2568 ด้านที่ 5 ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการบำรุงรักษา และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและยั่งยืน โดยดำเนินการดังต่อไปนี้ จัดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดกำแพงเพชรขึ้น โดยมีพิธีเปิดโครงการไปเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ณ ห้องประชุมชากังราวองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จัดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ปีพุทธศักราช 2568 ปลูกต้นไม้ 1,000 ต้น คือสีเขียวให้ธรรมชาติ เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา ณ บ่อน้ำพุร้อนพระร่วง จัดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท ประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช 2568 ณ สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และจัดโครงการอบรมส่งเสริมและสนับสนุนการบริหารจัดการขยะ และของเสียของอันตราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช 2568 ด้านที่ 6 ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว โดยส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดกำแพงเพชร ทั้งที่อยู่ในความรับผิดชอบ บ่อน้ำพุร้อนพระร่วง และสวนเพชร ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว ที่มาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุน ในการจัดทำโครงการต่างๆ แก่หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และชุมชน ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัด ตลอดจนสนับสนุนให้มีการสร้างเครือข่ายการท่องเที่ยวภายในจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดกำแพงเพชร และด้านที่ 7 ด้านการบริหารจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีประสิทธิภาพและธรรมาภิบาล การส่งเสริมและสนับสนุนสมรรถนะหลักของบุคลากรท้องถิ่น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างภาคีเครือข่าย โดยดำเนินการดังนี้ จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมบุคลากรในสังกัด มุ่งสร้างมาตรฐานป้องกันการทุจริตเชิงรุก และสร้างสุขในที่ทำงาน จัดโครงการอบรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้านวินัยและคุณธรรมแก่บุคลากร จัดอบรมการบริหารงานท้องถิ่นตามหลักธรรมาภิบาล จัดให้การประชุมวางแผนคณะกรรมการประเมินผลด้านสาธารณสุขเป็นประจำทุกเดือน และจัดให้มีการประชุมคณะกรรมการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประจำทุกเดือน ซึ่งการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ในปีงบประมาณปีพุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมานั้น เป็นการบริการสาธารณะให้แก่พี่น้องประชาชน และการเสริมสร้างประสิทธิภาพของบุคลากรในที่ทำงาน เพื่อให้การบริการด้านต่างๆ แก่พี่น้องประชาชน มีประสิทธิภาพ อันจะเกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างยั่งยืนนั่นเอง